ซ้
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโต๊ะเลโก้แล้วก็เลโก้
เลโก้
อันนี้
เม็ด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 อู้
มีเลโก้ให้ด้วยเหรอ กี่ถุง
สาม
โอเค เอาออกมาถุงเดียวก่อน
อ้าวอู้บึ้มเบ็ด
อ่า
แกะ
แกะอู้
ใส่ตรงนี้ใส่ช่องอ่ะ เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยเออ
เทแบบนี้เทแบบนี้
ไม่ได้อยากต่อก็เอามาต่อ
เออ
โอเคต่อ
เอาใส่นี้ เอาใส่นี้
ต่อ
เอาใส่นี้ เอาใส่นี้
ต่อ ต่อเป็นบ้านใช่ไหม
จะลาไปก่อนก่อน
เพราะยังไม่ต่อไม่เสร็จเลยแต่เราลาไปก่อนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลา